สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบกันกับจ๊ะโอ๋นะคะ ตะลุยเกษตรนะคะ ค่ะมื้อนี้จะพามาเก็บกระเทียมเข้าโกดังนะคะ นี่ค่ะ ว้าว นี่นะคะ จะพาเก็บกระเทียมนะคะ ค่ะ มาเลยค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ไปลุยกันเลย
ค่ะ จ๊ะโอ๋ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะตั้งกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งกระเทียมขึ้นนี่เขาเรียกว่าการจำกระเทียมนะคะ ค่ะ เพื่อให้มันแห้งนะคะ เพื่อให้ใบแห้งนะคะ จ๊ะโอ๋ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เป็นกระเทียมสดนะคะ พุ้นนะคะ สะออนหลาย กระเทียมมาจากบนดอยนะคะ ค่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆนะคะ เบิ่งนะคะ สะออนคักหลาย มีแต่หัวใหญ่ๆค่ะ ไปค่ะ จำกระเทียมก่อนนะคะ เขาเรียกว่าจำกระเทียมนะคะ วางกระเทียม ค่ะ จ๊ะโอ๋กะขอตัวทำงานก่อนนะคะ จำกระเทียมก่อนค่ะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ